อ่ะยังอยู่ที่วงการต่างประเทศนะครับแต่ข้ามไปที่แดนมังกรกันนะครับซึ่งล่าสุดในทางรัฐบาลจีนนะครับออกมาตรการคุมเข้มเลยสำหรับบอยแบนด์ต่างๆในประเทศจีนนะฮะที่อาจจะมีภาพลักษณ์เนี่ยดูเหมือนผู้หญิงครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลจีนนะครับได้ออกกฎเหล็ก 8 ข้อเพื่อเป็นการควบคุมคนดังในวงการบันเทิงจีนไม่ให้ทำตัวเสื่อมเสียชื่อเสียงครับซึ่งจะสร้างอิทธิพลทางด้านลบให้กับเยาวชนแล้วก็ประชาชนชาวจีนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวางแผนที่จะวางมาตรการคุมเข้มหรือว่าแม้กระทั่งแบนบอยกรุ๊ปเลยนะฮะที่มีภาพลักษณ์ที่มันดูอ่อนหวานเหมือนผู้หญิงมากจนเกินไป เนื่องจากทางการจีนครับมองว่าบอยกรุ๊ปเนี่ยควรจะมีภาพลักษณ์ที่ดูแมนมากกว่าภาพลักษณ์ที่ดูอ่อนหวานอ่อนแอหรือว่าไม่เข้มแข็งเหมือนผู้หญิงนั่นเอง ซึ่งว่ากันว่าทางรัฐบาลจีนครับวางแผนที่จะคุมเข้มในเรื่องของการให้ศิลปินที่มีภาพลักษณ์แบบนี้ มากกว่าศิลปินทั่วๆไป นอกจากนี้นะครับก็ยังอาจห้ามไม่ให้ศิลปินที่มีภาพลักษณ์ที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงเนี่ยออกรายการโทรทัศน์หรือว่าจำกัดเวลาในการออกรายการให้น้อยลงด้วยนะฮะ จากข่าวครับบอกว่าการคุมเข้มไอดอลชายที่มีลุคคล้ายผู้หญิงนี้ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้พร้อมใจกันแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Instagram WikiTree กันอย่างเผ็ดร้อนเลย โดยส่วนมากครับไม่เห็นด้วยเนื่องจากบอยกรุ๊ปที่มีภาพลักษณ์ในแบบผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยนะฮะแล้วก็บอยกรุ๊ปที่มีสมาชิกมีความอ่อนหวานคล้ายผู้หญิงก็ไม่จำเป็นว่าไอดอลเหล่านี้จะอยู่ในกลุ่ม LGBT ครับเพราะว่าพวกเขาก็เป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงเหมือนผู้ชายทั่วๆไปเพียงแต่พวกเขาเนี่ยอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่อ่อนหวานเท่านั้นเองซึ่งก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะฮะเพราะผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีรูปร่างแข็งแรงกำยำเท่านั้น และการมองว่าผู้ชายจะต้องดูเข้มแข็งไม่อ่อนหวานเป็นการมองว่า ผู้ชายเป็นการมองผู้ชายแบบเหมารวมมากจนเกินไปนะครับซึ่งถือเป็นการเหยียดเพศแบบไกลๆอย่างหนึ่งด้วยโดยชาวเน็ตเกาหลีใต้ส่วนใหญ่ของ มองว่ารัฐบาลจีนเนี่ยวางแผนในการออกกฎควบคุมบอยกรุ๊ปที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพมากจนเกินไปครับ โอ้โหช่วงนี้รู้สึกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะมีการเข้ามาควบคุมมาคุมเข้มวงการบันเทิงมากๆเลยนะฮะ
ผมว่าตอนนี้น่าจะหลายวงการเลยนะพี่ปุ่นนะ
อืม
วงการธุรกิจวงการต่างๆตอนนี้เห็นว่าเข้ามาควบคุมกันค่อนข้างจะโอ้โหเยอะเหมือนกัน
เออ
นะฮะ
อืม
หุ้นจีนตกเลยไงพี่ไง
อืมอันนี้ไม่ได้ติดตามเรื่องหุ้นจีนเหมือนกันเออเออ
เออเนี่ยใครซื้อกองทุนจีนมาตอนนี้เนี่ยปาดเหงื่อเลยโอ้น่าซิด
<laughs> ไม่เป็นไรยังไงมันต้องมีไซเคิลของมันเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกนะฮะก็ทนรอไปก่อนกันนะครับผม
เออ เออ ครับ